Power of Love แรงบันดาลใจเล็กๆ ที่ให้กลุ่มเปราะบาง
กลุ่มเปราะบางคือไผโหน
กลุ่มเปราะบางคือ เด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาส เด็กยากจน เด็กเร่ร่อน เด็กถูกทารุณกรรม สอง ผู้สูงอายุต้องพึ่งพาคนอื่น เช่น ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง สาม คนพิการ พิการทางร่างกาย พิการทางการมองเห็น การได้ยิน สี่ ผู้มีรายได้น้อย หรือยากจนพิเศษ เช่น คนไม่มีบ้าน คนไร้บ้าน ครอบครัวที่ขาดรายได้ ห้า ผู้ป่วยและผู้มีภาวะสุขภาพเปราะบางผู้ป่วยติดเตียง
ปัญหาและผลกระทบ
ผู้ป่วยเรื้อรัง
ปัญหาและผลกระทบของกลุ่มเปราะบาง หนึ่ง คือขาดโอกาสเข้าถึงการบริการพื้นฐาน สอง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ สาม ปัญหาทางสังคม สี่ ปัญหาทางด้านกฎหมายและนโยบาย ผลกระทบของกลุ่มเปราะบางนะครับ คือสุขภาพแย่ลง สอง คุณภาพชีวิตต่ำ สาม วงจรความยากจนซ้ำซ้อน
การสร้างแรงไงบันดาลใจ
สี่ผลกระทบต่อสังคมโดยรวม แค่นี้นะครับ
การสร้างแรงบันดาลใจให้กลุ่มเปราะบาง หนึ่ง ให้ความหมายว่าเขามีคุณค่า สอง ให้พื้นที่มีตัวตนและได้เล่าเรื่อง สาม ให้ทักษะที่นำไปใช้ได้ในทันที
จัดกิจกรรมรณรงค์
สี่ สร้างบรรยากาศอบอุ่นและปลอดภัยให้แก่พวกเขา จัดกิจกรรมรณรงค์ เช่น ให้ผู้ที่เข้าร่วมที่อยากบอกความรู้สึกหรืออะไรต่างๆ ได้เขียนหรือวาดรูปบอกสังคม สอง จัดนิทรรศการ เช่น งานดนตรี
สร้างสิ่งแวดล้อม
มัวไอ้เหี้ย
หนึ่ง สร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยทางอารมณ์ เช่น ไม่ล้อเลียน ไม่เปรียบเทียบ รับฟังกันอย่างตั้งใจ สอง สิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการเรียนรู้และฝึกอาชีพ
ประโยชน์ที่ได้รับ
สาม สิ่งแวดล้อมทางสังคม ประโยชน์ที่ได้รับจากการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ มีทั้งต่อตัวบุคคล ต่อสังคม และต่อประเทศ โดยมีดังนี้ครับ ประโยชน์ต่อบุคคลในกลุ่มเปราะบางนะครับ คุณภาพชีวิตดีขึ้น เข้าถึงสิทธิพื้นฐาน ลดความเสี่ยงต่อการถูกเอารัดเอาเปรียบ มีโอกาสพัฒนาตนเอง เพิ่มความมั่นคงทางจิตใจ และประโยชน์ต่อครอบครัวของเขานะครับ ลดภาวะในการดูแล มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้น สังคมในครอบครัวดีขึ้น สาม ประโยชน์ต่อสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ ลดปัญหาสังคมระยะยาว สร้างสังคมที่มีมนุษยธรรม เพิ่มแรงงานคุณภาพ ประโยชน์ต่อประเทศนะครับ ลดค่าใช้จ่ายของรัฐในในระยะยาว เพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดความขัดแย้งและสร้างความมั่นคง และเสริมภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ